ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพวงพวงมาลัยนะคะแล้วก็ช่อดอกไม้นะคะ เยอะมากๆเลย กรุงเทพมหานครจ๋า กรุงเทพจ๋า
ให้ต้นข้าวด้วยนะครับ
ขอเสียงดังๆให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวรับรางวัลก่อนสักนิดนึงคุณแม่ยืนรอนานแล้วโอ้โหเกรงใจมากๆจริงๆจริงๆเกรงใจตั้งแต่เดินขึ้นมาบนเวทีแล้วตั้งแต่มาถึงงานแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า ฝนเนี่ยตกใช่ไหมคะหนูรู้สึกเสียใจมากแล้วก็ค่อนข้างล่าช้าไปนิดหนึ่งนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยมากๆนะคะโอ้นาฬิกา ขอบคุณค่ะ แจกใส่เลยดีไหมคะเนี่ย ขอบคุณค่ะป้าแจงค่ะหูรูนี่เก็บไว้ให้หนูนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูขอไปคุยสักนิดนึงค่ะโอ้ คุณแม่ระวังนะคะมันลื่นมันลื่นขอบคุณค่ะ แล้วหนูแล้วหนูขอ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูขอไปคุยสักนิดนึง ค่ะ แม่แม่จ๋า ดังอีกดังกว่านี้อีกแม่แม่จ๋า มารอดูต้นข้าวใช่ไหมจ๊ะ เสียงดังๆอีกทีจ้า โอ้โห สิ่งแรกวันนี้ที่หนูอยากจะพูดนะคะก็คือหนูเป็นห่วงนะคะสุขภาพของพ่อแม่แม่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะยืนตากฝน รอดูหนู ทำให้หนูรู้สึกว่าการร้องเพลงของหนูเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆนะคะ หนูต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆพ่อพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ดูชุดพวกแม่แม่โอ้โหเตรียมพร้อมมากขอบคุณมากๆนะคะนี่แม่แม่จ๋า เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วสระผมด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเหมือนหนูเลยเป็นหวัดนานมากพอเสียงจะหายนะคะตอนนี้ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเสียงเพราะหรือยังคะแม่จ๋า เพราะแล้วนะ เดี๋ยวหนูแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดนึงดีกว่านะคะ ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนชั้นหกสิบแปดสมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะขอเข้ากรุงสักวันนะคะ ได้ไหมจ๊ะ หนูเคยมากรุงเทพแล้วครั้งหนึ่งนะคะ หนูวันนั้นรู้สึกเสียใจมาก เสียใจมากๆจริงๆนะคะ หนูไม่สบาย ก็เลยร้องเพลงได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่เชื่อไหมคะพ่อแม่ ชาวกรุงเทพมหานครต้อนรับหนูดีมากๆ ช่วยหนูร้องเพลง ค่ะอะไรนะคะ
ลมหมีเนี่ยอย่าไปกลางกลัวจะบังคนอื่น
ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ
เราใจบุญ
ต้องขอย้อนไปก่อนเมื่อวันที่หนูมาคราวที่แล้วนะคะ หนูไม่สบาย แล้วหนูก็แบบว่าร้องได้ไม่เต็มที่นะคะหนูก็พ่อแม่เนี่ยช่วยหนู วันนี้ฝนตกพ่อพ่อแม่ก็ยังอยู่ ยังให้กำลังใจหนู เสียงปรบมือให้กรุงเทพมหานครหน่อยจ้า ฟังเพลงเพราะๆต่อกันเลยนะคะ